สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะ ว่าของอันนี้มีอะไรบ้างอะ มี มาเลยฮะ เนี่ยนะ เนี่ย อ่านว่า เนี่ยที่อ่านว่า เนี่ยที่ตรวจโควิด เดือนละ 10,000 ละ ป้ายตรงนี้หายนะ นี่เอามา เอามา เอามา นี่ละ นี่ครับ ตรวจแล้วผ่าน มา รอรถไฟ รถไฟนะ รถไฟ รถไฟ เอาไปรถไฟ เดิน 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 โอ้ สูง ดูดาว นี่นะทุกคน ไปสวรรค์ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน